สวัสดีครับผมลุงหลอด FC วันนี้ก็ พา FC ทุกคนทุกท่านมาดูปลานะครับผม ปลามันลงตรงนะครับ ผมตรงมันก็เป็นแบบดางสีเขียวๆเอาลองตรงน้ำไหลแล้วปลามันก็ลงไปนะครับ ผม อาเดือนนะครับ ได้ปลามาเยอะเลยนะครับ เอามาแบ่ง เอามาให้ลุงหลอดเลยนะครับ ผม ปลาทอดกรอบนะครับ ผมมีมีปลาหมอครับลุงหลอดแยกออกมา ตัวที่ยังไม่ตายนะครับ อาจจะขังได้อยู่ครับ มีปลาช่อนด้วย มีปลาหลดด้วย นี่ครับปลาช่อนครับ นี่ก็ปลาช่อนครับ ตัวกำลังพอเหมาะเลยนะครับ ตากแดดครับ ทอดสดก็อร่อยครับ มีปูด้วยครับ มีปลาหลดครับ ก็ขอบคุณอาเดือนแล้วนะครับ ผมคิดถึงลุงหลอดเอามาส่งให้นะครับ ผม ขอบคุณมากมายเลยครับ ตอนนี้ฝนมันตกนะครับ ฝนตกนะครับ อาเดือนก็ฝ่าฝนตากฝนมา เอาปลามาให้ลุงหลอดนะครับ ผมขอบคุณจากใจเลยนะครับ ผม <laughs> เสร็จเรานะครับ อันนี้เราอาจจะไปปล่อยไว้ก่อนก็ได้ครับ ผม ให้มันโตกว่านี้แล้วกินนะครับ ผมตัวนี้เราก็ทำ ใส่พริกแล้วก็ตากแดดทอดกรอบนะครับ ผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ